ร์ช ค่ะพอดีตอนนี้อ่าอาศัยอยู่ชั้นคอนโดชั้น ยี่สิบอะค่ะ เราเล่น สามจี มันไม่ติดเลยอะอยากรู้ว่าอยู่ชั้นสูงๆอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับ สามจี ไหมคะ
มันก็มีปัญหาทางเทคนิคเหมือนกันครับ ถ้าหากพวกเราอยู่สูงจนเกินไป เพราะเสาเนี่ยอาอาจจะตั้งไม่สูงเท่าตัวตึกนะครับ และก็การส่งสัญญาณเนี่ยก็อาจจะไม่ถึง อันนี้มีความเป็นไปได้ครับ แต่ในตึกที่เป็นตึกออฟฟิศโดยทั่วไปทางผู้ประกอบการโอเปอเรเตอร์เนี่ยก็จะขออนุญาตนะครับ เจ้าของตึกไปติดตามชั้นต่างๆ นั่นก็แปลว่าตึกนั้นอาจจะไม่ได้ขอให้ทางผู้ประกอบการเข้าไปติด อันนี้จริงๆแล้วน่าจะร้องไปที่เจ้าของตึกได้นะครับว่าให้บอก ผู้ประกอบการเนี่ยมาติดตามชั้นต่างๆได้ เพราะโดยปกติแล้วผู้ประกอบการจะติดให้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะติดเขาเรียกว่า indoor building network นะครับ ก็จะเป็นสายเป็นตัวส่งสัญญาณเล็กๆ ติดตามลิฟต์บ้างตามชั้นต่างๆบ้าง ถ้าหากไม่ได้รับบริการตรงนี้อย่างทั่วถึงก็คงจะต้องแจ้งเจ้าของตึก นะครับ แล้วก็แจ้งไปที่โอเปอเรเตอร์ต่างๆ เพื่อขออนุญาตเข้ามาติดในตึก เพราะโอเปอเรเตอร์ต้องขออนุญาตเจ้าของตึกด้วยนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆเข้าไปติดได้ อันนี้ก็คงจะต้องเป็นไปในลักษณะนั้นครับ
ค่ะ คือใช้แพ็กเกจ สามจี อยู่อะค่ะ แต่พอใช้บริการในบางพื้นที่อะสัญญาณเป็นแค่ Edge อยากรู้ว่าทำไมผู้ใช้ผู้ให้บริการนะคะ ยังคงคิดข้อมูล Data อยู่อะคะ
ครับมีคำถามที่บอกว่าอยู่ๆใช้ สามจี สักพักหนึ่งกับกลายเป็น Edge อันนี้แปลว่าอยู่ในโครงข่ายเดิมไม่ใช่ สองพันหนึ่ง นะครับ ในลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ในบางค่ายเขาไม่ได้ทำ สามจี ทั่วประเทศ เพราะอันนั้นไม่ใช่เงื่อนไขใบอนุญาตของกสทช.เป็นในลักษณะของสัญญาสัมปทานนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ การให้บริการนั้นถึงจุดจุดหนึ่งที่ไม่สามารถให้บริการได้อย่างเช่นการจราจรคับคั่งเกินไป เขาก็จะปรับจาก สามจี เป็น Edge เพื่อให้ทุกคนเฉลี่ยความเร็วได้นะครับ แต่ในส่วน สองพันหนึ่ง เนี่ยทำไม่ได้ครับ ต้องเป็น สามจี ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการของโอเปอเรเตอร์ซึ่งโอเปอเรเตอร์เนี่ยในสัญญาสัมปทานเดิมเนี่ยทางกสทช.ไม่ได้กำกับดูแลลงไปลึกขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองถ้าอยากจะใช้ สามจี ตลอดเวลาก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับผู้ให้บริการเป็น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์หรือ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์จะดีที่สุดครับ เพราะเนื่องจากระบบเก่านั้นก็ยังไม่สมบูรณ์ ที่จะให้บริการ สามจี ได้ตลอดเวลาครับ ที่ถามว่าจาก สามจี ไปเป็น Edge นั้นจะถูกนับ Data ไหม อันนี้ถูกนับครับ เนื่องจากว่าเขาถือว่าเป็นการให้บริการ mobile internet โดยรวม เขาไม่ได้ไม่ได้ให้บริการ สามจี อย่างเดียวนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการให้บริการ Data เฉยๆ ในโครงข่ายเดิม แต่ถ้าโครงข่ายใหม่จะต้องถือว่าเป็นตั้งแต่ สามจี ขึ้นไป สามจี หรือ สี่จี เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองอันนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของระบบเดิมครับ ไม่ใช่ระบบใหม่ อันนี้ขอให้ทราบด้วยครับ